กลับมาคบต้องคุยกันก่อน
เขาจะทบทวนนะคะ เขาจะคิดทบทวน
นิชาเดือนสิงหา งานอสังหา จะออกไหมผมดูแค่3วันนี้ไพ่บอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับเป็นไปได้หมด
ด้วยคำพูดนะคะ
เป็นไปได้หมด3วันนี้นะ
อยู่ที่การสื่อสารการพูดจาการเจรจาตกลงต่อรอง
ไพ่มันบอกเป็นไปได้หมด
แล้วสำเร็จ
ไพ่ดีนะไพ่นี้เป็นไพ่แห่งการพูดคุยที่ดีไพ่3วันนี้นะ เราดูไลฟ์3วันนะครับช่วยกดแชร์กดเคาะใจให้หน่อยแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยคนละ 9,999 แชร์ และเจ้าทั้งหลาย นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
แต่ทับมาหน่อยนะ
อ่ะ เรียบร้อย อ้าวเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,000